ฟังสบายๆกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ โลกกว้างกว่าที่คิด
เวลาเราไปซื้อของพลิกดูฉลากแล้วเจอชื่อสารเคมีแปลกๆเนี่ยเคยรู้สึกกังวลกันบ้างไหมครับ คือเราได้ยินมาตลอดเลยว่าให้ระวังสารเคมีในอาหารนะ แต่จะเป็นยังไงล่ะครับ ถ้าความจริงแล้ว เรื่องนี้มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิด คำถามสำคัญเลยก็คือไอ้เจ้าสารเคมีที่อยู่ในอาหารของเราเนี่ย มันเป็นตัวร้ายเสมอไปจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่สารประกอบคู่หนึ่ง ที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อ แล้วก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ นั่นก็คือไนเตรทและไนไตรท์ครับ พอเราพูดถึงสารสองตัวนี้เนี่ย ภาพที่ลอยมาเลยก็คือพวกแฮม ไส้กรอก หรือซาลามี่ใช่ไหมครับ ซึ่งในกระบวนการแปรรูปเนื้อสัตว์พวกนี้แหละครับ ที่ไนเตรทกับไนไตรท์มันมีโอกาสจะเปลี่ยนร่างไปเป็นสารอีกตัวหนึ่ง ซึ่งสารตัวที่ว่านี้ก็คือ Nitrosamines ครับ แล้วเจ้านี่แหละครับ ที่ถูกจัดเป็นว่าสารก่อมะเร็ง หรือถ้าจะให้เรียกง่าย ๆนะครับ นี่คือผู้ร้ายตัวเป้งในเรื่องนี้เลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องนี้มันมีจุดหักมุมครับ แล้วเป็นจุดหักมุมที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียว คือมันจะเป็นยังไงครับ ถ้าผมบอกว่าสารประกอบตัวเดียวกันเป๊ะๆ เจ้าไนเตรทกับไนไตรท์เนี่ย มันดันมีอยู่เต็มไปหมดเลยในผักที่เราตั้งใจกินกันเพื่อสุขภาพนะครับ ใช่เลยครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน ในผักใบเขียวหลาย ๆ ชนิด อย่างผักกาด บรอกโคลีหรือว่าต้นหอม ก็อุดมไปด้วยไนไตรท์และไนไตรท์ตามธรรมชาติเหมือนกัน อ้าว แล้วแบบนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ล่ะครับเนี่ย เอาล่ะครับ เรามาไขปริศนานี้กันดีกว่า คือความลับของเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ตัวสารเคมีอย่างเดียวครับ แต่อยู่ที่ว่ามันไปเจอกับเพื่อนร่วมทางแบบไหนต่างหาก ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่าย ๆ นะครับ มันไม่ใช่ที่ตัววัตถุดิบ แต่เป็นสูตรอาหารที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยต่างหาก โอเค ทีนี้มาดูไฮไลท์กันเลยครับ ตรงนี้แหละที่ทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นมากๆ ลองดูนะครับ ในฝั่งของเนื้อสัตว์แปรรูปเนี่ย พอไนเตรทไปเจอกับกรดอะมิโนที่มีอยู่เยอะในโปรตีน ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นมันจะสร้างผู้ร้ายของเราขึ้นมา นั่นก็คือ Nitrosamines แต่พอมาดูฝั่งของผักบ้างนะครับ สถานการณ์มันกลับตาลปัตรเลยครับ ไนเตรทตัวเดียวกันเนี่ย พอไปเจอกับวิตามินซีหรือสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่เพียบในผัก ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็นสารอีกตัวที่ดีต่อร่างกายเราซะงั้น และสารตัวนั้นก็คือ Nitric oxide ครับ ซึ่งเจ้านี่แหละคือพระเอกของเราในวันนี้ มีประโยชน์มากๆ โดยเฉพาะเรื่องการช่วยให้หลอดเลือดทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีต่อสุขภาพแบบคนละเรื่องเลยครับ มาถึงตรงนี้เราน่าจะพอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้เนี่ยสามารถสรุปได้ง่าย ๆ เลยครับว่า หัวใจของเรื่องนี้ก็คือบริบทครับ บริบทคือทุกสิ่งทุกอย่างจริง ๆ สารเคมีตัวเดียวกันเนี่ย มันไม่ได้ดีหรือร้ายในตัวมันเองเลยนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับว่ามันไปอยู่ในอาหารประเภทไหน และไปทำปฏิกิริยากับอะไรต่างหาก และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นเลยนะครับว่าเรื่องของโภชนาการเนี่ยมันมีรายละเอียดที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยคำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนให้กลับไปคิดกันต่อก็คือ พอเราเข้าใจบริบทของอาหารแบบนี้แล้ว การเลือกกินของเราในครั้งต่อไป มันจะเปลี่ยนไปจากเดิมบ้างหรือเปล่าครับ